ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ สามสิบหก จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ทรงปักพระทัยมั่น ในอันที่จะรับมโหสถบัณฑิต เข้ามาในราชสำนักให้ได้ ไม่ทรงใส่พระทัยคำทูลทัดทานของท่านเสนกะอีก วันต่อมา จึงทรงรับสั่งให้พวกราชวัลลภเข้าเฝ้า แล้วแจ้งพระราชประสงค์ ที่จะเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนม้าพระที่นั่ง เหล่าราชวัลลภผู้ใกล้ชิด รับพระบรมราชโองการแล้ว ก็เร่งจัดเตรียมขบวนม้าถวาย จากนั้น เท้าเธอก็ประทับม้าพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินมุ่งสู่ปาจีนยวมัชคาม ไปโดยมิได้ทรงรั้งรอสิ่งใด ขณะนั้น ท่านอาจารย์เสนกะและสหายปุโรหิตทั้งสาม กำลังปรึกษากันถึงเรื่องว่า จะกีดกันมิให้รับตัวมโหสถเข้ามาอย่างไรดี สักครู่ท่านเสนกะ ก็ได้ยินเสียงพนักงานกรมวัง ส่งเสียงโหวกเวกมาแต่ไกล เข้ามาแจ้งข่าวว่า พระราชาน่ะเสด็จไปบ้านปาจีนยวมัชคามแล้ว ปุโรหิตทั้งหมด ได้ฟังข่าวนั้นแล้วก็ตื่นตะลึงไปตามๆกัน โดยเฉพาะท่านเสนกะนั้น แทบจะหัวใจวาย เพราะไม่คิดว่า พระราชาจะทรงตัดสินพระหฤทัยรีบด่วนเช่นนั้น รีบถามว่า ท่านว่าอะไรนะ พระราชาเสด็จไปแล้วอย่างนั้นหรือ พนักงานกรมวัง จึงถามด้วยความแปลกใจว่า ทำไมพวกท่านต้องตกใจถึงขนาดนั้นด้วยล่ะ ท่านอาจารย์เสนกะกลับได้สติ จึงรีบบอกเหตุผลอย่างอื่นเพื่อกลบเกลื่อนว่า เราน่ะ ไม่คิดว่าพระองค์จะตัดสินพระทัยเร่งด่วนอย่างนี้เท่านั้นเอง ถ้ามีข่าวคืบหน้าใดๆเนี่ย ก็จงช่วยมาบอกเราด้วยก็แล้วกัน กล่าวถึงพระเจ้าวิเทหราช ซึ่งกำลังเสด็จทรงม้ามงคลอัสดร ไปรับตัวมโหสถ ด้วยพระราชหฤทัยที่มุ่งมั่น แต่ทันใดนั้นเอง ก็บังเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ทรงคาดคิดมาก่อน ขณะที่พระองค์ทรงควบม้าพระที่นั่ง ไปได้เพียงทอดเดียวเท่านั้น กีบเท้าของม้ามงคลอัสดร ก็ถลำลึกลงไป ในระหว่างระแหงดิน กระแทกเข้ากับก้อนหินอย่างจัง จนกีบเท้าม้าแตก มีแผลตกเลือด เป็นเหตุให้ม้าพระที่นั่งได้รับบาดเจ็บสาหัส จนไม่อาจจะวิ่งต่อไปได้อีก เมื่อเท้าเธอทรงประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ ก็ทรงรู้สึกเสียพระทัยไม่น้อย ที่จำต้องทรงยุติการเสด็จพระราชดำเนินไว้เพียงนั้น แล้วเสด็จกลับคืนสู่พระนคร ด้วยพระอาการที่ทรงทอดถอนพระราชาฤทัย ลำดับนั้น อาจารย์เสนกะและสหายปุโรหิต เมื่อได้ทราบข่าวด่วนจากพนักงานกรมวังว่า พระราชาทรงเสด็จกลับมาแล้ว ทั้งที่ยังไปไม่ถึงปาจีนยวมัชคาม ก็ยิ่งบังเกิดความฉงนใจ ใครจะรู้ว่า มีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้น เท้าเธอถึงได้เสด็จกลับมาเร็วนัก แต่ในขณะเดียวกัน ก็พากันดีอกดีใจอยู่ไม่น้อย ที่อย่างน้อยๆก็มีเหตุให้สามารถประวิงเวลาพระองค์ไว้ได้ อีกชั่วระยะหนึ่ง เหล่าปุโรหิตทั้งสี่ ต่างก็ไม่รอช้า รีบขอเข้าเฝ้าพระราชาในทันที ครั้นกราบถวายบังคมแล้ว อาจารย์เสนกะจึงทูลถามพระองค์ ด้วยน้ำเสียงนอบน้อมว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าพระบาททราบมาว่า พระองค์เสด็จไปบ้านปาจีนยวมัชคาม เพื่อจะรับตัวมโหสถบัณฑิตเข้ามาหรือพระเจ้าข้า เท้าเธอทรงรับว่า ถูกแล้วท่านอาจารย์ เราไปมาแล้ว แต่ก็หาได้ไปถึงบ้านปาจีนยวมัชคามตามที่ประสงค์ไม่ เกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ อาจารย์เสนกะรีบทูลถามอย่างฉับไว ครั้นแล้วพระองค์ก็ตรัสเล่าเรื่องอุบัติเหตุ ที่ทรงประสบ จนเป็นเหตุให้ต้องเสด็จกลับมา ครั้นได้ฟังพระราชดำรัสของท้าวเธอจบลง อาจารย์เสนกะก็นึกกระยิมใจว่า คราวนี้น่ะ เป็นทีของเราบ้างละ จึงได้คิดหาเหตุผลเพื่อสนับสนุนสิ่งที่ตนทูลไว้ในครั้งก่อน ให้น่าเชื่อถือยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่สุด จึงกราบบังคมทูลด้วยน้ำเสียงแสดงถึงความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์อย่างสูงสุดว่า ข้าแต่มหาราชผู้เป็นที่พึ่งของชาววิเทหรัฐ พระองค์น่ะทรงพิจารณาเห็นหรือยังเล่าพระเจ้าค่ะ ว่าเพราะเหตุใด ข้าพระบาทจึงต้องทัดทานพระองค์ไว้แต่แรกน่ะ ก็ขนาดข้าพระบาททัดทานพระองค์ไว้แล้ว แต่พระองค์ก็ยังทรงด่วนเสด็จไป โดยไม่ได้ทรงรั้งรอ จึงมีเหตุบันดาลให้กีบเท้าของม้าพระที่นั่ง ต้องมาประสบอุบัติเหตุ ถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส นั่นก็หมายความว่าการนี้นะ อาจจะยังไม่ใช่การอันเหมาะสม หรืออีกนัยหนึ่ง บุคคลนั้นอาจจะยังไม่ใช่ผู้ที่คู่ควรแก่ตำแหน่งราชบัณฑิตอย่างไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ได้ทรงฟังคำทูลของท่านอาจารย์เสนกะแล้ว ก็ทรงนิ่งเฉยเสีย โดยที่มิได้ตรัสตอบสิ่งใด แต่เหตุที่ทรงนิ่งนั้น ก็มิได้หมายความว่า พระองค์จะทรงเห็นด้วยกับคำกราบบังคมทูลของอาจารย์เสนกะแต่อย่างใด เพราะไม่ว่าอาจารย์เสนกะจะกราบทูลเช่นไร ก็คงไม่อาจเปลี่ยนพระราชหฤทัยของพระองค์ได้อีก เพียงแต่พระองค์ยังทรงเสียพระทัยอยู่หน่อยนึง ที่พระประสงค์ของพระองค์ ยังไม่ถึงที่สุดเท่านั้นเอง อาจารย์เสนกะมั่นใจว่า อย่างไรเสียพระเจ้าวิเทหราช คงตกลงพระทัย รับตัวมโหสถ เข้ามาอยู่ในราชสำนักอย่างแน่แท้ จึงกลับไปใคร่ครวญดูสถานการณ์อีกครั้ง แต่แล้วก็เกิดความคิดขึ้นว่า บัดนี้น่ะ เหตุการณ์กลับผันผวนยิ่งนัก หากยังขืนยืนยันที่จะคัดค้านพระองค์ต่อไป ก็คงจะไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์มากขึ้นทุกวัน เมื่อเป็นเช่นนี้ การอยู่ในราชสำนักของเราเอง ก็คงดูจะไม่สู้ปลอดภัยและเป็นสุขนัก อีกประการหนึ่ง การประกาศความในใจของตนอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ ยังไม่ใช่วิธีการของผู้ชาญฉลาด อย่ากระนั้นเลย เราจะปล่อยให้เป็นไปตามสถานการณ์ไปก่อน แต่ต่อไปเมื่อมโหสถเข้ามาแล้วนั่นแหละ เราถึงจะคิดหาวิธีการอันเหมาะสม ที่จะใช้จัดการกับมโหสถต่อไป ครั้นแล้วก็คิดหาทางออกได้ว่า ในเมื่อมีเค้าเงื่อนแต่เดิมมาว่า กีบเท้าม้าพระที่นั่งแตก เราก็จะถือเอาเงื่อนนี้ล่ะ เป็นปริศนานำร่องให้มโหสถได้ขบคิดต่อไป คิดได้ดังนี้แล้ว ท่านเสนกะก็รอให้ผ่านไปสองสามวัน แล้ววันหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าวิเทหราช เสด็จออกสู่ท้องพระโรงพระที่นั่งมหาปราสาท ครั้นเท้าเธอประทับเหนือพระราชบัลลังก์แล้ว ท่านอาจารย์เสนกะจึงได้กราบถวายบังคม แต่ยังไม่ทันจะได้กราบทูลสิ่งใด เท้าเธอก็มีรับสั่งกับท่านเสนกะขึ้นก่อน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใด แต่เป็นเรื่องที่อาจารย์เสนกะคาดการเอาไว้นั่นเอง คือทรงพระปรารภ ถึงเรื่องที่จะรับตัวมโหสถ เข้ามาสู่ราชสำนัก เป็นคำรบสอง ส่วนอาจารย์เสนกะนั้น ได้รอดูท่าที และเตรียมอุบายต่างๆ เพื่อเอาไว้เล่นงานมโหสถในขั้นเด็ดขาดมาเป็นอย่างดีแล้ว จึงรีบกราบทูลสนับสนุนพระราชโองการในทันที แต่ว่าอาจารย์เสนกะ จะกราบทูลว่าอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป